อิสราเอลและอิหร่าน ทั้งสองประเทศมีจุดแข็งและจุดอ่อนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน อิสราเอลมักถูกมองว่ามีได้เปรียบในด้านเทคโนโลยี คุณภาพของกำลังพล และการสนับสนุนจากพันธมิตรตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ในขณะที่อิหร่านมีความได้เปรียบในด้านจำนวนกำลังพล ขีปนาวุธพิสัยไกล และเครือข่ายกลุ่มตัวแทนในภูมิภาค อิสราเอล เทคโนโลยีทางทหารที่เหนือกว่า กองทัพอากาศที่ทันสมัย อิสราเอลมีกองทัพอากาศที่ทันสมัย และมีขีดความสามารถสูงที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ด้วยเครื่องบินรบ F-35 ที่สามารถหลบเลี่ยงเรดาร์ได้ F-16 F-15 ซึ่งมีเทคโนโลยีการโจมตีและการป้องกันที่เหนือกว่าเครื่องบินส่วนใหญ่ของอิหร่านที่เก่ากว่า ระบบป้องกันขีปนาวุธที่แข็งแกร่ง มีระบบป้องกันขีปนาวุธหลายชั้น เช่น ไอออนโดม เดวิดสลิง และแอโร ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วในการสกัดกั้นขีปนาวุธและจรวด เทคโนโลยีไซเบอร์และข่าวกรองที่มีประสิทธิภาพสูง มอสซาด ชินเบต ซึ่งสามารถใช้ในการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของศัตรู กองทัพอิสราเอลมีการฝึกอบรมอย่างเข้มข้น มีระเบียบวินัย และมีประสบการณ์ในการรบจริงสูง นอกจากนี้ยังมีกำลังสำรองจำนวนมากที่สามารถระดมพลได้อย่างรวดเร็ว การสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ทางการทหารและเทคโนโลยีแก่อิสราเอลอย่างต่อเนื่อง ศักยภาพนิวเคลียร์ อิสราเอลถูกคาดการณ์ว่ามีอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งถือเป็นไพ่ตายที่สำคัญในการป้องปรามการโจมตีจากข้าศึก ความคล่องตัวในการปฏิบัติการ การปฏิบัติการทางการทหารที่รวดเร็วและแม่นยำ โดยเน้นการโจมตีแบบฉับพลัน เพื่อลดความเสียหายและบรรลุเป้าหมายเฉพาะ จุดเสียเปรียบของอิสราเอล ประเทศและประชากรที่เล็กกว่า อิสราเอลมีขนาดทางภูมิศาสตร์และจำนวนประชากรน้อยกว่าอิหร่านมาก ทำให้มีกำลังพลและทรัพยากรที่จำกัดกว่าในการทำสงครามยืดเยื้อ ถูกล้อมรอบด้วยศัตรูในภูมิภาค อิสราเอลอยู่ในภูมิภาคที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง และถูกมองว่าเป็นศัตรูของหลายประเทศ และกลุ่มติดอาวุธ ทำให้มีความเปราะบางต่อการโจมตีจากหลายทิศทาง แม้การสนับสนุนจากสหรัฐจะเป็นจุดแข็ง แต่ก็หมายความว่าอิสราเอลอาจเผชิญกับข้อจำกัด หรือความกดดันทางการเมืองจากพันธมิตรก็ได้ ข้อได้เปรียบ อิหร่าน จำนวนกำลังพลมหาศาล อิหร่านมีจำนวนกำลังพลประจำการและกำลังสำรองที่มากกว่าอิสราเอลอย่างเห็นได้ชัด หากทำสงครามภาคพื้นดินที่ยืดเยื้อ ขีปนาวุธและโดรนจำนวนมาก อิหร่านมีคลังขีปนาวุธพิสัยไกลจำนวนมากและหลากหลายชนิด รวมถึงโดรนโจมตี ซึ่งสามารถใช้ในการโจมตีเป้าหมายในอิสราเอลได้โดยตรง เครือข่ายตัวแทนในภูมิภาค อิหร่านมีอิทธิพลและสนับสนุนกลุ่มตัวแทนติดอาวุธหลายกลุ่มในภูมิภาค เช่น ฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน ฮูตีในเยเมน กลุ่มติดอาวุธในอิรักและซีเรีย ซึ่งสามารถใช้เป็นแนวรบที่สองในการสร้างความกดดันแก่อิสราเอล ด้วยขนาดพื้นที่ที่ใหญ่กว่ามาก อิหร่านมีความได้เปรียบในเรื่องความกว้างทางยุทธศาสตร์ ทำให้สามารถกระจายกำลังและฐานที่มั่นได้ยากต่อการโจมตีทางอากาศทั้งหมด อิหร่านกำลังพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ ซึ่งหากประสบความสำเร็จจะเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจในภูมิภาคอย่างมาก พันธมิตรจีนและแร่หายากที่หาได้ง่ายกว่า มีเรื่องลี้ลับอีกมากมายที่นานาชาติยังไม่รับรู้ ศักยภาพแท้จริงของอิหร่าน เช่น สามารถบังคับโดรนและขีปนาวุธฝ่ายตรงข้าม ให้เปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีได้ ข้อเสียเปรียบ เทคโนโลยีทางการทหารที่ล้าสมัย โดยเฉพาะกองทัพอากาศค่อนข้างเก่าและขาดการบำรุงรักษาที่ดี เนื่องจากผลกระทบจากการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ระบบป้องกันทางอากาศที่อ่อนแอ แม้จะมีความพยายามพัฒนา แต่ระบบป้องกันทางอากาศโดยรวมของอิหร่านยังด้อยกว่าอิสราเอล การคว่ำบาตรอย่างต่อเนื่องทำให้เศรษฐกิจอิหร่านอ่อนแอ ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการจัดหา และบำรุงรักษาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย แม้จะมีรัฐบาลที่แข็งแกร่ง แต่อิหร่านก็เผชิญกับความท้าทายจากความไม่พอใจของประชาชนภายในประเทศ และกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ การขาดพันธมิตรผลักที่แข็งแกร่ง แม้จะมีสัมพันธ์กับรัสเซียและจีน แต่ก็ไม่ได้รับการสนับสนุนทางการทหาร และเปิดเผยในระดับเดียวกับที่อิสราเอลได้รับจากสหรัฐ อิสราเอลยังคงมีข้อได้เปรียบที่สำคัญเหนืออิหร่าน โดยเฉพาะในด้านกองทัพอากาศ ระบบป้องกันขีปนาวุธและเทคโนโลยีขั้นสูง อย่างไรก็ตามอิหร่านก็มีไพ่สำคัญอยู่ในมือ ทั้งขีปนาวุธจำนวนมาก และเครือข่ายกลุ่มตัวแทนในภูมิภาค ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายอย่างมหาศาล และบั่นทอนเสถียรภาพได้
ความเป็นไปได้ที่อิสราเอลจะพิจารณาการโจมตีหรือสังหารผู้นำระดับสูงของอิหร่าน โดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ลอบสังหารนายอิสมาอิล ฮานิเย ผู้นำกลุ่มฮามาสในกรุงเตหะราน ซึ่งอิหร่านกล่าวโทษว่าอิสราเอลอยู่เบื้องหลัง สถานการณ์ปัจจุบันและข่าวที่เกี่ยวข้องอ้างอิงจากข้อมูลล่าสุดในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม 25 การลอบสังหารผู้นำฮามาสในอิหร่าน สำนักข่าวหลายแห่งรายงานว่า อิสมาอิล ฮาลิเย ผู้นำกลุ่มฮามาสถูกลอบสังหารในกรุงเตหะราน ขณะกำลังเดินทางเข้าร่วมพิธีสาบานตนของประธานาธิบดีอิหร่าน มีรายงานว่า อิสราเอลได้เปิดฉากถล่มอิหร่านและสังหารผู้นำระดับสูงของกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่าน IRGC ทำให้เกิดความกังวลว่าความขัดแย้งจะลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลไม่ได้ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่าน โดยกล่าวว่าการทำเช่นนั้นอาจช่วยยุติความขัดแย้ง หรือไม่ อิสราเอลมีประวัติการลอบสังหารเป้าหมายที่มองว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของตนมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นผู้นำกลุ่มติดอาวุธ หรือนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ในอิหร่าน อย่างไรก็ตามการสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่าน หรือผู้นำระดับสูงคนอื่น ๆ ของรัฐบาลอิหร่านโดยตรง อิหร่านประกาศชัดเจนว่าจะตอบโต้อย่างรุนแรง หากผู้นำของตนถูกโจมตี การสังหารผู้นำสูงสุดจะถูกมองว่าเป็นการคุกคามต่อการอยู่รอดของชาติ อาจนำไปสู่การตอบโต้ทางทหารครั้งใหญ่จากอิหร่าน ซึ่งอาจรวมถึงการโจมตีโดยตรงต่ออิสราเอลด้วยขีปนาวุธ และโดรนจำนวนมาก และการใช้กลุ่มตัวแทนในภูมิภาค เช่นฮิสบอลเลาะห์เพื่อเปิดแนวรบหลายด้าน ภูมิภาคนี้จะเข้าสู่สภาวะความวุ่นวายอย่างรุนแรง อาจเกิดการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน การหยุดชะงักของการขนส่งน้ำมัน สหรัฐอเมริกาและประเทศตะวันตกอื่น ๆ อาจถูกดึงเข้าสู่ความขัดแย้งโดยตรง สหรัฐมีฐานทัพและผลประโยชน์ในภูมิภาค การรวมกลุ่มของอิหร่าน แม้ว่าจะมีความไม่พอใจในประเทศ การโจมตีผู้นำสูงสุดอาจทำให้ชาวอิหร่านรวมเป็นหนึ่งเดียว เพื่อต่อต้านศัตรูภายนอก ยังไม่นับถึงการรวมตัวของชาติมุสลิมทั้งหมด ประมาณ 2,000 ล้านคนหรือ1ใน 4 ของประชากรโลก อิหร่านอาจรู้สึกว่าจำเป็นต้องเร่งพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์เพื่อป้องปรามการโจมตีจากภายนอก ให้เร็วขึ้น การลอบสังหารผู้นำระดับสูงของอิหร่าน โดยเฉพาะผู้นำสูงสุด อาจนับว่าเป็นการกระทำที่หายนะอย่างแท้จริง เป็นการยกระดับความรุนแรง อาจจุดชนวนให้เกิดสงครามครั้งใหญ่ในโลก